หายไปนะ ทุกนายต้องพร้อมที่จะฝึก
สวนเนี่ยเราต้องหยุดแสดงความเคารพก่อน
เป็นการตั้งรับเพื่อป้องกันการ
อันนี้ เป็นคำสั่ง
ตีโต้ตอบของข้าศึก
กำหนดเขตขอบเขตการยิงของตัวเองให้เรียบร้อย
ไม่ใช่ว่ายิงมั่วข้าศึกเข้ามาทางหน้าใคร คนที่รับผิดชอบตรงนั้นก็จะยิงนะครับไม่งั้นมันจะข้าศึกจะเล็ดลอด